มีความฝันเล็กๆที่แบบอยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำไหม จริงแล้วอ่ะจิตดีดูเหมือนมีสาระนะจิตดีเป็นคน
ไร้สาระมากค่ะ
ไร้สาระ มาเอาเลยอยากใส่แค่ไหนเอาตามใจเลยตำถั่วเลยตำตำส้มตำจิตดีเรื่องมันเป็นไงคะ
แต่จริงๆไม่ได้ เกาเหลาเหรอคะ อืม
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเจนนิเฟอร์คิมนะคะกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังอักษรย่อจอดอแจ้งผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าขอลาออกจากรายการข่าวกระแสดีอย่างทุบโต๊ะข่าวเพื่อย้ายมาดำเนินรายการข่าวอรุณอมรินทร์พร้อมติดแฮชแท็ก จิตดีได้พูดแล้วนะคะจนหลายคนสงสัยว่านักข่าวสาว เกาเหลากับผู้ประกาศข่าวที่อ่านข่าวร่วมกันหรือเปล่า
แน่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะลีลาการอ่านข่าวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่อ่านตะกุกตะกักเป็นธรรมชาติแล้ว
<laughs>
ยังมองไม่เห็นด้วย
ไม่
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณจิตดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจิตดีมีชื่อเล่นว่า
เจี๊ยบค่ะเจี๊ยบจิตดีสีดี
เจี๊ยบนะคะ ประวัติย่อๆนิดนึงก่อน
ประวัติย่อๆก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาเลยค่ะที่มีความฝันพ่อแม่เป็นคนยโสธรแต่ว่าเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นครปฐมใช่เจ๊ก็เกิดที่นครปฐมเรียนมหาวิทยาลัยก็ไปอยู่ที่ใต้สงขลาแล้วก็เข้าสายอาชีพสื่อสารมวลชนจนมาเป็นจิตดีเนี่ยค่ะ
จังหวัด ค่ะ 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 อืม เข้าประเด็นเลยดีกว่า
อยากรู้อะไรบ้างมาเลยค่ะ
เรื่องเนี้ยเรื่องกินเผือกอ่ะแม่ถนัดมาก เรื่องมันเป็นไงคะ
แต่จริงๆไม่ได้ เกาเหลาเหรอคะ อืม อืมจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะสิ่งแรกก็ตกใจ
อย่าตอบแบบ corporate อย่าตอบแบบ corporate
อายจริงๆค่ะก็แยกตัวมาอยู่อรุณอมรินทร์ตอนเช้ามานั่งข่าวเช้าทุบโต๊ะข่าวก็ปรับโฉมใหม่
อืม
ใช่ก็ไม่ได้มีอะไรเกาเหลาอะไรยังยังเป็นพนักงานอมรินทร์ทีวีอยู่
ทำงานกับเขามากี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่เก้า
แล้วแฮชแท็กจิตดีได้พูดแล้วคือ
อ๋อ
มาจากไหนมาจากไหนคิดเองเปล่า
จิตดีจะได้พูดแล้วค่ะอันนี้เป็นช่วงที่เจี๊ยบมาทำโปรโมเพื่อที่จะทำข่าวเช้าโปรโมทข่าวเช้าอะค่ะเป็นโปรโมสั้นๆ
ค่ะ
ข่าวอรุณอมรินทร์รูปแบบใหม่
ฉันจิตดีสีดีค่ะมาเสริมทัพข่าวอรุณอมรินทร์จิตดีจะได้พูดแล้วนะคะ
เย้ ทีมคิดให้ใช่ไหม
ไม่อันนี้คิดเองตรงนั้นเลยพอเขาบอก
คิดจากไหนอะ
ไม่รู้อะเพราะ
คิดจากใจ
คิดก้อนเฟืองเออสงสัยค่ะ
หรือคิดจากความข้องใจอ้าวทำไมดิฉันเป็นคนอย่างนี้
ไม่รู้
จริงๆแล้วคำว่าจิตดีได้พูดแล้วนะคะก็คือไปอยู่ในรายการอีกรายการหนึ่งที่คือให้จิตดีเป็นตัวนำค่ะ
มาจาก คือให้จิตดีได้พูดอะค่ะมันเพราะมันเป็นสไตล์ข่าวใครข่าวมันอยู่แล้วค่ะพี่คิม
ค่ะค่ะเป้าหมายของเราจริงๆของการเป็นนักข่าวคืออะไรเป็นไปถึงไหน
ตอนนี้ในความรู้สึกของเจี๊ยบคือ สูงสุดแล้วเหมือนกันนะคะที่
อืม
คนดูทุบโต๊ะข่าวจากที่เราแบบว่าไม่มีใครรู้จักพุทธจิตดีเลยในรายการทุบโต๊ะข่าว
อืม อืม
เราทำรายการกันมาจนคนรู้จักทั้งประเทศว่าเนี่ยทุบโต๊ะข่าวมีพุทธจิตดีแล้วตอนนี้เราก็ขยายรายการฐานคนดูหันกลับมาดูเรานี่จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะพี่คิม
อืมมีความฝันเล็กๆที่แบบอยากทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำไหม
ก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องเหมือนกันค่ะ
อ่าร้องเพลงน่ารักน่ารักให้พี่ฟังหน่อย
เดี๋ยวนะคะหนูขอนึกเนื้อแป๊บนึง <laughs> อ่าเข้าท่อนฮุกเลยได้ไหมคะ
ได้เอาเข้าท่อนฮุกเลย
เออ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 ความหวานในขอเนื้อได้ไหมอ่ะ มีเนื้อไหมแม่
แต่ว่าพอเท่าที่ฟังแล้วก็น่ารักนะคือทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเก่งแต่ร้องให้เป็นธรรมชาติมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็มันลอยไปตามสิ่งที่หนูร้องอ่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
อันนี้น่ารักแล้วเวลาอ่านข่าวเนี่ยหนูอ่านจากกระดาษที่พิมพ์มาถูกไหมลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนก็ต้องอ่านจาก prompter เลยเพราะมันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ของเจี๊ยบนี่จะโตมาในสายที่แบบว่าสคริปต์ดิบสคริปต์ดิบอ่านทำความเข้าใจแล้วก็
สคริปต์ดิ ไปเล่า
เล่าใช่ค่ะ
การอ่าน prompter ของกันหนูจึงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต
เล่าจากความเข้าใจ ถ้าใน prompter ไม่เคย
อ่ามาอ่านใน prompter กันนะคะดูซิว่าเธอจะอ่านสไตล์ไหนยังไง จริงแล้วอ่ะจิตดีดูเหมือนมีสาระนะจิตดีเป็นคน
ไร้สาระมากค่ะ
ไร้สาระ มาเอาเลยอยากใส่แค่ไหนเอาตามใจเลยตำถั่วหรือตำตำส้มตำจิตดี
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย
นวัตกรรมเส้นใย เอ วี เอ Anti Viral Allergy Free
การอ่าน prompter ของกันหนูจึงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิต
เล่าจากความเข้าใจ ถ้าใน prompter ไม่เคย
อ่ามาอ่านใน prompter กันนะคะดูซิว่าเธอจะอ่านสไตล์ไหนยังไง
สวัสดีข่อยจิตดีสีดีผู้สื่อข่าวสำนักข่าวนกแต่แต่บินข้ามปลายตาลมือนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ติดหลายกระดอกกระเดียทะลุหมื่นพนะวิธีการป้องกันโควิดงดเลาะซูมสูเจ้าสูเลาะหลายยิงเลาะยิงแพร่กระจายเป็นตะยานคักอยู่แบบมอมอแม่แม่เข้าใจบอมอมอแม่แม่คือแปลว่าอยู่เซยๆนั่นแหละเวลาสิจกอีหยังอ่ะให้ล้างมือให้สะอาดและสบู่แอลกอฮอล์จบข่าวจิตดีสีดีรายงาน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่บอกว่าเป็นภาษาอีสาน
บอกก็ไม่สนุกดิเอาดิ
มัน มันมันไวมาก ลอง
ฮะ สวัสดีค่อยซื้ออ่าผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวนกแต้แต่บินข้ามปลายตาล เมื่อนี่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ติดหลายเด้อทะลุพ้นพนะวิงดเลาะซุ้มเจ้ายาซูเลาะหลายยิ่งเลาะยิ่งแพร่กระจายเป็นตาหะแต่ย่านคักอยู่แบบมอมอแม่แม่เข้าใจบ่มอมอแม่แม่คือแปลว่าอยู่เฉยๆนั่นแหละ เวลาสิจกอีหยังก็ให้ล้างมือให้สะอาดให้สบู่หรือแอลกอฮอล์จบข่าวเด้อค่ะ อะไรอ่ะ
เห็นไหมเร็วเนาะ
มันเร็วมากอะจริงๆแล้วแม่ล่อหลอกหนูอะมามาคุยเรื่องเรื่องแบบเป็นการเป็นงานเอาจริงๆแล้วแม่ชอบล้วงเรื่องอื่นลูก
เราต้องเร็วมาก ค่ะ เรื่องอะไรคะ
จิตดีอายุเท่าไหร่ละปีนี้
ปีนี้เข้าสามสิบแปดค่ะ
เข้าสามสิบแปดตอนนี้มีแฟนไหม
มีก็
มี
มีค่ะ
อ่ะมียาวเลยยาวเลย
มี มีค่ะ
ชอบเราสไตล์เราเป็นแบบไหน
อบอุ่นอยู่แล้วสบายใจปลอดภัยมีความสุขแค่นั้น
เขาตอบอะไรเป็นข่าวๆเนอะเขาจะตอบแบบเหมือนภาษาข่าวของเขาเนอะหนูพูดจาอ้อแอเป็นไหม
เนี่ย อ๋อแอะ
เวลาเวลาพูดกับแฟนเงี้ยมีคำอ้อแออะไรบ้างไหมลูก
ยังไงอะ
อ้อแอคือพูดจาน่ารัก
อ๋อ
มีใช้เสียงสองแต่เองกระตู้อันนี้นะ
เอง อืม
อันโนอะไรเงี้ย
อ่ะก็มีค่ะป๊าป๊ามามี
อ่าถ้าจะอ้อนเขาให้เขา
อ้อนเขา
อยากได้อะไรสักอย่างอ้อนให้เขาไปทำสิ่งนั้นให้หรือเอาสิ่งนั้นมาให้เราเราพูดว่าไง
ป๊าป๊าอยากกินเค้กกับวันนี้
อ่า
อ่า
แล้วถ้าเกิดเค้กมันอร่อยมากๆเราจะพูดว่าอะไร
หืมฟินน่ะขออีกได้ไหม
เออก็น่ารักก็ไม่มีคำควบกล้ำแล้วก็รอเรือรอลิงชัดๆเออก็ไม่ก็
<laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ กันเองเอาจริงเหรอไม่ใช่ค่ะก็ เออ
ก็ปกติแฟนคนล่าสุดเนี่ยได้มายังไงจ๊ะลูก <laughs> ต้องอย่าเรียกว่าเจอดีกว่าไปได้มายังไง
ไม่ได้ เป็นเพื่อนแต่สมัยเรียนตอนมัธยมปลายพอหลังจากจบปึ้งม หกไปแยกย้ายไม่ได้อยู่ในสารระบบ
ตรงไหนที่รู้สึกว่ามันจีบแล้วแหละ
<laughs> ก็กินข้าวหรือยังเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอนานๆเข้า
เขาได้เบอร์ไหม
ยังค่ะยัง
ผู้ชายเข้าหาเนี่ยจิตดีต้องรีบได้เบอร์ได้ไลน์เลยจิตดีปล่อยให้เขาอยู่ใน เฟซบุ๊ก งั้นน่ะเหรอ
<laughs> ก็ยังไม่ได้สนใจยังไม่ได้โฟกัสตอนนั้นโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่าอ่า
ใช่
คำไหนที่เราบอกว่า
ขอเบอร์
มันจีบกูแน่อะไรเงี้ย
ขอเบอร์มีความคำพูดที่ให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยเรา
อืม
อันนี้ที่จะรู้สึกได้
ก้าวคำคำพูดที่เขาเป็นห่วงเป็นใยเราเกินเพื่อน
ใช่ค่ะ
นี่จะแต่งงานกันไหม
อืมเรื่องแต่งงานนี่ไม่
วางแผนกันไหมได้คุยวางแผนเรื่องจะแต่งงานกันไหม
ทางทางก๊อฟเนี่ยอยากอยากแต่งแต่ด้วยด้วยความที่เจี๊ยบอะเจี๊ยบอยากอยู่ไปเรื่อยๆมีความสุขมากกว่า
ทุกคนเนี่ยอยากเห็นความแซ่บของจิตดีมีมั้งไหม
อืมมีค่ะ
อะไร
ตำส้มตำ
อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งคุยเราต้องเห็นกับตาเราต้องได้ชิมกับปากเอาไหม
<laughs> แต่ท่าไม่ได้นะ
อ่า
นะคะใส่ถุงมือแล้วค่ะ
อ่ะ เราเคยตำส้มตำมาก่อนไหม
เคยค่ะเคยไปแข่งตำส้มตำด้วยตอนมัธยมไม่อยากจะโม้
โอ้ อ่ะเหรอเลยยังไง
เจี๊ยบก็ไปเป็นมือมือแกะสลักมือแกะสลักมะเขือเทศทำยังไงให้ประดับจานส้มตำให้มันสวยๆ
อ่ะแกะยังไง อ่ะลองแกะอ๋อนี่คือ
ทำเป็นดอกใช่ทำเป็นดอกอุ๊ยขาดแล้ว
พอเถอะ
ทำเป็นดอก
พอเถอะ จิตดีไม่น่ามีเครดิตเลยในนั้น เพราะเพื่อนตำ
เพื่อนตามเฮ้ย
เพื่อนตำแล้วเราก็แค่ปอกเปลือกแล้วมากองข้างๆแล้วเราบอกว่าเนี่ยที่สามมาแล้วนะฉันน่ะ
ที่สามใช่
กล้าพูดนะจิตดี
ตอนมัธยม
อย่ามัวเมาตำเลยแม่คุยเก่งจริงๆอ่าใส่กระเทียมเราอะเราได้ที่สามไม่ใช่เหรอ
ตามเลยค่ะขั้นตอนเนี่ยต้องใส่กระเทียม อ๋อได้ที่สามแต่ไม่ได้ตำไงแกะสลัก
เขาไม่เรียกแกะสลักจิตดีเขาเรียกปอกเปลือกจิตดี
จริงๆมันต้องมีมีดควานอะ
อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
เธอทำฉันอยากรู้นะเธอทำจริงแล้วอ่ะจิตดีดูเหมือนมีสาระนะจิตดีเป็นคน
ไร้สาระมากค่ะ
ไร้สาระ มานี่มีดคว้านก็เอามาให้แล้วนะเธออย่ามาอ้างว่าอุปกรณ์มันไม่ใช่นั่นนู่นนี่
อ่าอ่าอ่านี่
ฉันอยากจะตีมือ
อุ๊ย <laughs> ขาดได้ไงอ่ะ
สิ่งที่จิตดีทำเนี่ย
มันคือดอกกุหลาบค่ะแม่
โอเค จิตดี
อย่าอย่ายืนจ้องขนาดนั้นดิ หนูเขิน
ฉันอย่าเรียกว่าฉันจ้องดีกว่าฉันกำลังแสดงอาการแบบว่ารับไม่ไหวแล้วกับเธอ
นี่อ่ะ
ไหน
เนี่ยค่ะมันเป็นดอก
อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักได้อยู่ได้อยู่นี่นี่เอาวางเลยอุ้ยเอ้ยเหมือนดอกกุหลาบการวางประกบกันของเธอนี่เป็นเลิศแต่ว่ารวมแล้วสิ่งที่จิตดีทำเนี่ยเรียกว่าปอกเปลือก
ไม่ได้ทำนานแล้ว
อาฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือไว้ก่อนเลยนะจิตดีโอเค
ค่ะ
ตำเลยลูก
ตามค่ะ
ตำเลยลูก สรุปใครตำจิตดีไง อาจิตดีใส่กี่ช้อน
เอานี่เลยค่ะสองช้อนเลย สองช้อนช้อนนี้
โหฉันจะล้างไตไหมอะเอาช้อนเดียวก่อนไหมจิตดี
ช้อนช้อนเดียวก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะนาวก็ต้องใส่เยอะกว่านี้จิตดีเดี๋ยวเดี๋ยวฉันล้างไต
เดี๋ยวนะคะถั่วค่ะแม่
ถั่วก็ใส่ไปแล้วนะ
นั่นน่ะถั่วฝักยาวค่ะ
เออฉันแก่แล้วเนอะถั่วฉันก็อ่ะ
อันนี้อ่ะ
มาเอาเลยอยากใส่แค่ไหนเอาตามใจเลยตำถั่วเลยตำตำส้มตำจิตดี ใส่ยังก็ตำถั่ว
จาน เออจริงถั่วเขาต้องใส่ทีหลังหรือก่อนไม่รู้
อ่ะ เอาที่เธอสบายใจนะจิตดี จิตดีเธอได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหมคะ ได้อยู่ใช่ปะจิตดีก็แซ่บนะคะ
<laughs> จิตดีก็แซ่บนะคะ
ใช่ไหมคะทำเป็นเล่นนะ
เออได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
อุ้ยน่ากินตำถั่วของเธออะ
อันนี้คือส้มตำไทยค่ะพริกสี่ห้าเม็ดนะคะเปรี้ยวหวานอันนี้แกะสลักเอง
เขายังเรียกสิ่งนั้นว่าการแกะสลักของเขาอ่ะลองชิมดูจิตดี
ค่ะคุณแม่
มาจิตดีลองชิมดูไหนดูสิ
มันเปรี้ยวหวาน
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
มาจิตดีลองชิมดูไหนดูสิ
มันเปรี้ยวหวาน
อืม
แม่กินเยอะๆค่ะ กินเยอะๆ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหม
แซ่บจิตดีรสจิตดี
แซ่บ อืมรสไหมคะ จริงๆเขาต้องมีมะเขือเทศฝานฝาน <laughs> ใช่ค่ะ
เราลืมใส่มะเขือเทศเหรอ
ใช่
ไหนๆเราก็มาที่กะทิบ้านอาหารไทยและขนมแล้วนะคะนอกจากบรรยากาศสวยแล้วมาแล้วไม่กินไม่ได้นะอาหารเขาเนี่ยนะคะก็มีม้าห่อน้ำพริกไข่เค็มแล้วก็มีทอดมันหัวปลีทะเลผัดพริกขี้หนู
ใช่
อันนี้แกงนพเก้าซึ่งเป็นแกงโบราณแล้วก็นี่ส้มตำหลวงพระบางนะจ๊ะกับข้าวเยอะแยะเลยแม่ก็ขออนุญาตกินไปคุยไปนะจ๊ะ
อื ม ค่ะแม่หิวใช่ไหมคะ
ใครไม่หิวก็ช่างแต่อาหารเขาหน้าตาดีมากอะ
<laughs> เออ
จิตดีชื่อจิตดีนี่ใครตั้งให้เนี่ยถามจริง
จิตดี
ชื่อเพราะมากเลยชื่อมันเข้ากับตัวมากหนูเป็นคนจิตดีใจเย็นพูดจาเพราะ
แม่เอาเอาชื่อให้พระตั้งใช่ตอนเด็กๆแต่ก่อนตอนเกิดไม่ได้ชื่อจิตดี
อืม ก่อนเกิดชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงหน่อย อ้าอย่าหัวเราะ
ใครอยากมาชิมอาหารอร่อยๆนะคะวิวสวยๆเป็นสวนๆอย่างนี้นะคะก็มาได้ที่ร้านกะทิบ้านอาหารและขนมไทยนะคะหรือสั่งทาง Delivery นะคะ Grab Line Man Robinhood นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องจิตดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาไม่พูดแทรกฉันสักคำเขาไม่อะไรเลยฉันเนี่ยพูดอยู่คนเดียวนะคะแต่ว่าเราจะมีคนมาช่วยพูดอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนกันวันนี้เป็นวันผู้ประกาศข่าวสำหรับรายการเราเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะกระเตนคือไม่ได้เจอกระเตนนานมากอะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถามจริงอะอยู่ในแวดวงเนี้ยเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยกี่ปีแล้ว
<chuckles> ถ้านับรวมตั้งแต่เริ่มต้นวิชาชีพนี้เลยนะก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีค่ะอืม
อยู่มายี่สิบสาม ปี
ค่ะ
เราต้องอ่านข่าวมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
เรามีวิธีจัดการกับไอ้ความเครียดที่ที่มันสะสมกันไปเรื่อยๆในแต่ละวันจัดการไง
อืม คือถ้าเป็นตอนแรกๆสมัยทำงานใหม่ๆมันก็จะแบบว่าตามข่าวอะไรตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่พอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยพอเราเริ่มมีทักษะเราจะเริ่มจับทิศทางข่าวได้แล้วเออพอจบข่าวที่มันจะต้องโฟกัสในช่วงเวลาที่เรานำเสนออะเต็งก็จะไปทำอย่างอื่นไปฟังเพลงไปวาดรูปไปปลูกต้นไม้ไปทำอาหารคือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่เราแบบเป็นการผ่อนคลายอะพี่
อืม คือไม่เกี่ยวกับงานเราเลย
ไม่เกี่ยวกับงานเลยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรไปตามเรื่องค่ะมันก็ช่วยทำให้เราลืมความเครียดไปได้ถึงเวลาเรากลับมาโฟกัสใหม่
ผู้ประกาศข่าวจะดูแบบนั่งต้องนั่งอย่างนี้พูดก็จะต้องพูดชัดเป๊ะมีความเป๊ะมีความเป๊ะ
อืม เออ นิดนึง
ตัวจริงๆเราเป๊ะป่ะ
ก็ไม่เป๊ะนะพี่เหมือนคนปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าหน้างานเราอ่ะมันต้องการความน่าเชื่อถือไงคะพี่แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในในงานอาชีพนี้
เออเออ เออ อืม จำได้ว่าเราเจอกันสิบกว่าปีที่แล้ว
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เธอเลขอะไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะสี่สิบแปดอีกสองปีจะห้าสิบ
หน้าเธอยังสตาร์ฟไม่อยู่เลยเอาจริงเธอทำไงอะ
เอาจริงพี่คิมถ้าเจอเต็นเมื่อช่วง สองสาม ปีก่อนอ่ะมันก็ช่วงแบบจุดต่ำสุดสำหรับเต็นเหมือนกันนะเพราะว่าเต็นเองอ่ะคืออ่ะเราเรารู้ว่าเราต้องใช้หน้าตาใช่ไหมเราก็พยายามดูแลเต็นอ่ะค้นพบเมื่อต้นปีที่แล้วไปส่องกระจกดูเฮ้ยหน้าเราเหรอนี่คือหน้าที่เต็นแบบเป็นหน้าสดซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะดีแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโอ้โหมันฟ้องค่ะหน้าเราพออายุใกล้จะห้าสิบอ่ะผิวมันแห้งไงพี่
อืม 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 เออใช่อันนี้
พอแห้งปุ๊บอะริ้วรอยมันเริ่มเห็นชัดไอ้ที่ไม่มีมันก็มีไอ้ที่มีอยู่แล้วมันลึกขึ้น
อืม อืม
พอโฟกัสหรือสำรวจจริงๆโอ้โหเนี่ยตรงนี้มาเลยค่ะหางตานี่ตามวัยใช่ไหมคะใกล้จะห้าสิบมันก็จะมาใต้ตาก็มาจากการที่แบบพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าของเต็นมันจะมีตรงนี้ด้วยร่องแก้ม
ใช่ เออ ร่องแก้ม
ร่องแก้มเนี่ยมันจะลึกพอลึกแล้วหน้าดูย้อยโอ้โหวันนั้นแบบหน้าฉันเหรอเนี่ย แล้วแบบหน้าสดอ่ะผิวหน้ามันก็ไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมอใช่ไหมคะมันจะมีจุดๆๆๆอะไรเงี้ยกระดำกระด่างดูแล้วแบบมอมแมมยังไงก็ไม่รู้
อืมอืม อืมอืม
เราก็บอกตัวเองบอกโอ้สี่สิบแปดคิดว่าดูแลตัวเองดีไม่ใช่ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะต่อไปเรื่อยๆห้าสิบสงสัยฉันแบบไปก่อนวัยแน่ๆเลยมันจะถึงจุดพีคแล้วมันจะฉุดไม่อยู่อ่ะแล้วรุ่นพี่ที่เขาดูแลตัวเองมาก่อนเราเขาทำยังไงทำไมเขาถึงยังดูสวยขึ้นสวยขึ้นก็เนี่ยค่ะเห็นพี่ปุ้ยพี่มนต์วันพี่ปุ้ยอ่ะปีนี้ห้าสิบเอ็ดแต่เป็นห้าสิบเอ็ดที่เรามองแล้วบอกโอ้โหทำไมสวยขึ้นอ่ะสมัยทำงานด้วยกันไม่ไม่ขนาดนี้นะเออทำไมห้าสิบเอ็ด
ไม่สวยขนาดนี้เออใช่ของของนางนี่แบบ <laughs> เด็กลงเป็นอะไร
แบบไม่ได้อ่ะเด็กลงผิวแล้วผิวดีเคยเจอใกล้ๆหน้าแบบละเอียดเลยอ่ะพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยใช้ไตรลาจีน่า
เออ ค่ะ
เราเชื่อนะเพราะว่าคนอย่างพี่ปุ้ยถ้าใช้อะไรต้องมีนัยยะแกคิดเยอะไง
อืม อืม อืมอืม
เต็นก็เลยกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วสั่งมาใช้ดูบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะไตรลาจีน่าเนี่ยนะคะเป็นเซรั่มแต่ว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะคือมันเห็นอย่างนี้นะนึกว่าจะเหนียวเหนอะหนะไม่ใช่เลยนะคะมันซึมเร็วดีมากเนี่ยค่ะ ซึมเร็วหายไปเลยอ่ะ
แล้วไม่เหนียวด้วย
ไม่เหนียวเนอะหนะแล้วเต็นใช้ตอนแรกเนี่ยเป็น
อืม
night cream ใช้เป็น night cream ก่อนเรามีความรู้สึกว่าโบะไปทั่วหน้าเลยนะ
อืม อืม
ตื่นเช้ามาเช้าแรกสิ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือว่าเฮ้ยหน้ามันนุ่มมันชุ่มชื้นไม่แห้งตึงแล้วเราไม่แพ้ด้วยอะค่ะเราชอบเลยสัมผัสแรกชอบใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยกลับมาสำรวจผิวหน้าตัวเองจริงๆจังๆสิ่งที่เราพบก็คือว่านอกจากมันจะนุ่มชุ่มชื้นนะคะริ้วรอยต่างๆที่มันเคยเป็นร่องลึกเนี่ยมันแลดูตื้นขึ้นมันแลดูจางลงนะคะอย่างเช่นตรงหน้าผากเนี่ยตรงนี้ก็เห็นชัดเลยของสำหรับเต็นนะ
อืม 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 อ่ะ อืมอ่า
มันแลดูตื้นขึ้นหางตาใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มไอ้ที่ชอบเนี่ยก็คือตรงนี้อันนี้ไม่ได้หวังผลเลยนะแต่ว่ามันดีขึ้นเฉยเลยก็คือว่าไอ้จุดๆที่มันมีตรงนี้ค่ะมันแลดูจางลงแล้วผิวอะโดยรวมอะมันดูแบบกระจ่างใสสม่ำเสมอขึ้นทุกวันนี้นะลง
เออ เออ อืม
ไอ จี ถ่ายรูปไม่ใช้แอปไม่แต่งหน้าด้วยแบบมันมั่นใจอะมันมั่นใจกลับมาคือในวัยใกล้จะห้าสิบได้ความรู้สึกนี้เต็นว่าโอเคนะคะ
ไม่ต้องใช้แอป อ่า อ่า
เดี๋ยวเต็นจะเปิดหน้าให้ดูแต่เดี๋ยวจะไม่พูดนะคะให้คุณผู้ชมดูผิวหน้าในวันนี้ซึ่งแบบเอ้ยมันเป็นความมั่นใจที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ
หน้าเหมือนสามสิบแปด
อืมขอบคุณมากค่ะพี่คิวแต่จริงๆต้องขอบคุณไตรลาจีน่าจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแชร์แบบนี้เลยเพราะเต็นเชื่อว่าในวัยที่เราอายุมากขึ้นน่ะเราจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะผู้หญิงเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะการที่เต็นจะเป็นทำหน้าที่ตรงนี้จะพูดอะไรเราต้องใช้เองแล้วเรามีความมั่นใจเราถึงกล้าพูดนะคะแล้วของแบบนี้อยู่มาสิบสองปีเต็นเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าของไม่ดีจริงไม่มีการบอกต่ออยู่ไม่ได้มาถึงขนาดนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามารายการพี่นะพิเศษจริงๆไม่จองไม่ได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ใช่วันนี้ก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะคะวันนี้เอาโปรพิเศษมาให้เลยหนึ่งเดือนมีครั้งเดียวคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มาแล้วโทรให้ทันนะคะกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อืม อ่ะ ใช่ อืม
ไลน์ แอทไทลาจีน่านะคะวันนี้นะคะแต่มีโปรที่ดีมากๆให้คุณผู้ชมค่ะก็คือนี่เลยนะคะซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้ค่ะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้เลยแล้วให้ไปเลยแบบพกพานี่ค่ะอีกหนึ่งนะคะยังไม่พอนะคะมีหน้ากากผ้าให้คุณผู้ชมด้วยและสำคัญนะคะถ้าคุณโทรเข้ามาภายในหนึ่งร้อยสายให้อันนี้เพิ่มค่ะนี่เลยให้กระเป๋าเครื่องสำอางอีกสองใบเยอะมากๆนะคะหกชิ้น แปดพันเก้าสิบ บาทจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วเซตนี้ใช้ไปเลยสามเดือนเฉลี่ยแล้ววันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองไม่มีโปรไหนให้เยอะเท่านี้อีกแล้วคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามาเลยค่ะเฉพาะรายการนี้เท่านั้นที่เต็นให้นะคะหนึ่งร้อยสายแรกคุณรับไปเลยค่ะหกชิ้นจาก แปดพันเก้าสิบ บาทเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะรับไปเลยนะคะแล้วใช้ไปเลยสามเดือนใช้อย่างตั้งใจคุณจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะแล้วไม่ได้มีแค่เต็นคนเดียวนะคะที่ใช้ไตรลาจีน่าวันนี้ถ้าไปดูในวงการบันเทิงค่ะอาหมูบุ๋มปนัดดานีโน่ปานธนพรพี่ปุ้ยพี่มนต์วันและนี่ค่ะสวยวันสวยคืน
ฮะ
<laughs> พี่คิมก็ใช้เหมือนกันนะคะถ้าไม่ใช้จริงเนี่ยเขาไม่ให้ออกมาพูดนะคะวันนี้ใช้จริงถึงกล้าออกมาพูดด้วยความมั่นใจนะคะตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยสายแล้วค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนพอเหลือไม่ถึงร้อยสายอ่ะ
อืม
เต็นเธอต้องเพิ่มให้พี่นะ
อ่ะให้ให้พี่คิมก็ได้วันนี้มาไกลมาหาพี่นานๆเจอกันทีให้คุณผู้ชมเลยค่ะสำหรับรายการนี้พิเศษเป็นบวกไปให้อีกหนึ่งร้อยสายการตลาดเดี๋ยวเราไปคุยกันเองนะคะให้คุณผู้ชมไปเลยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสายถ้าคุณโทรเข้ามาทันที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อ่ะ
ไลน์ แอทไทลาจีน่านะคะสิ่งที่คุณจะได้ในวันนี้ค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมขนาดพกพาแถมหน้ากากผ้าแล้วก็แถมกระเป๋าให้อีกสองใบค่ะหกชิ้น แปดพันเก้าสิบ จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะวันนี้โทรมาให้ได้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอทไทลาจีน่านะคะวันนี้ส่งฟรีตัดบัตรเครดิตได้นะคะเงินยังไม่พร้อมไม่เป็นไรจองสิทธิ์ไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายหรือว่าจ่ายหน้างานก็ได้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเราให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะหกชิ้นแบบนี้นะคะไม่จองวันนี้ก็ไม่รู้จะจองวันไหนแล้วค่ะเราให้คุณผู้ชมไปเลยคนอื่นให้หนึ่งใบแต่วันนี้ให้ไปเลยสองใบค่ะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรมาเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
คำถามท้ายรายการนะคะ อีกหนึ่งความฝันของจิตดีคืออะไร เข้าไปตอบคำถามได้ในเพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมค่ะ ของรางวัลนะคะคือกระทะ Korea King รุ่น Diamond X Series นะคะ รุ่นใหม่จาก Korea King ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ แม่จะไปเมาส์กับใคร ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือดูย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะ ประโยคไหนที่จีบแล้วติดเลย
ผมจะใช้คำพูดว่าเชื่อในพรหมลิขิตไหมคบกันมาตอนแรกพรหมลิขิตหลังจากนั้นเวรกรรมเลย
เธอเคยโดนผู้หญิงหักอกด้วยเหรอ
โดน ใส่ชุดว่ายน้ำผมบอกเลยนะชุดว่ายน้ำเป็นชุดแค่ผู้หญิงเอาไว้ถ่ายรูปถ้ามาใส่เล่นน้ำเล่นทะเลจริงๆใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะทรายแน่นอน
Amarin Tiwi.